โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ คลิปนี้จะเล่นเป็นตัวละครไรโนครับผม ตัวละครจากสไปเดอร์แมนนะครับ เป็นตัวร้ายพี่แรดของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ดูว่าจะแรดเป็นไงบ้างนะครับ มาดูการเล่นกันดีกว่า ไรโนนะฮะ มา มีนอพร้อมแล้วก็พร้อมลุยแล้วครับ วิ่งดุยๆมาแล้วครับ 1 2 3 4 นี่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เอาไม่ได้5 1 2 กันได้ กันไว้ก่อน 1 2 3 ทุบไป 4 5 6 7 8 1 2 เอากันได้ไม่สน 1 เอาเฮ้ยมีท่าแทน 2 3 4 ทุบอีกทีหนึ่งเรียบร้อย KO ไป นั่นแหละไรโนนะฮะ ความถึกนี่มันสายสเตนนะชัด ไรโนนี่รู้ว่าคนไม่ฮิตครับ เราจะทำกันแค่สั้นๆนะครับ ไปทางนี้ต่อฮะ เจอโคโลซัสครับ แหม สมน้ำสมเนื้อนะครับ ถึกเจอถึกครับ ไรโนเจอโคโลซัสนะครับ เลือดอย่างเกือบ700ครับ นี่ไม่ได้อัปเกรดเลยนะ ถึกเลยขนาดนั้น ไปครับไรโน เจอกับโคโลซัสนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อุ้ยไม่ได้ 1 2 3 4 5 ไม่โดด 1 2 3 4 5 6 ทุบไปหนึ่งที 1 2 ง้างหมัดต่อยไม่โดด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ทุบอีกหนึ่งที นี่แน่ พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป 1 2 3 4 ทุบอีกที พุ่งเข้าไป 1 2 3 4 5 1 2 3 เรียบร้อย KO ไปครับ โคโลซัสก็ต้องตายคานอแรดนะครับ มา มันเป็นตัวร้ายที่แบบโคตรตัวประกอบอะดูดิ สไปเดอร์แมนต้องเจอไรโนบ่อยนะ แต่ว่าในหนังยังไม่เห็นบทบาทไรโนแบบเด็ดๆเลยฮะ เจอแต่ตอน Amazing Spider-Man ที่โผล่มานิดนึงแล้วก็หายไปเลย โอเคครับไรโนมันไม่เด่นเนาะงั้นเราจบแค่2 นาทีครึ่งเนี้ย2 ตาพอ ใครอัปเกรดตัวนี้ไหมก็ไม่ฮะไม่มีใครใช้อยู่แล้ว ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ซับกันหน่อยนะ คิดถึง